โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งอยู่ที่บ้านสวนสน หมู่ เจ็ด ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบหก ตารางวา บริหารงานโดย นายสุภาพมงคล แก้วใส ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง ห้า รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน โดยแยกเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต หนึ่ง คน ครูจ้างสอน หนึ่ง คน และธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก ได้รับจัดสรรงบประมาณ และแจ้งโอนเงินดอกผลกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา จำนวน สามหมื่น บาท ในโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชนภาคีเครือข่ายเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินงานภายใต้กิจกรรม สี่ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า สอง การปลูกผักสวนครัว สาม การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ และ สี่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โดยกิจกรรมทั้ง สี่ กิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ให้โรงเรียนมีแหล่งวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันในโรงเรียน และเป็นแนวทางให้ครูผู้สอนสามารถประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน เป็นแนวทางการทำกิจกรรมเสริมในโรงเรียน กิจกรรมชุมชนแบบมีส่วนร่วม สร้างคนให้กับสังคมที่เป็นคนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีวิธีคิด วิธีการควบคุมตนเองในการตัดสินใจ การดำเนินชีวิต มีจิตสำนึกที่ดี ใจกว้าง มีเหตุผล มีจิตสาธารณะ คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก และเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ ด้านการเกษตร เพื่อเป็นความรู้และประสบการณ์ที่นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันต่อไปได้ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก มีการวางแผนการดำเนินงานโดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน คณะครูและนักเรียน ก่อนการเริ่มโครงการ ทางโรงเรียนได้ปรึกษาและขอคำแนะนำจากประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ชาวบ้านในการวางแปลน ปรับพื้นที่ และคำนวณวัสดุสิ่งก่อสร้าง เพื่อเริ่มโครงการในครั้งนี้ โรงเรียนได้จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง เช่น อิฐ หิน ปูน ทราย และวัสดุอื่นๆ ทางโรงเรียนได้ขอความช่วยเหลือและได้รับความอนุเคราะห์จากผู้นำชุมชน ชาวบ้านในการก่อสร้างสิ่งก่อสร้าง โดยการดำเนินการก่อสร้างจะดำเนินทุกๆกิจกรรมไปพร้อมๆกัน เมื่อการก่อสร้างโรงเรือนแล้วเสร็จ คณะครูได้จัดหาไม้ โดยการขอต้นไม้ของชาวบ้านเพื่อมาทำเป็นโครงหลังคาให้แปลงผัก ครูและนักเรียนร่วมด้วยช่วยกันประกอบโครงหลังคาเพื่อเป็นร่มบังแดดให้แปลงผัก เมื่อจัดเตรียมสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปจะเป็นการจัดหาพันธุ์ปลาและพันธุ์พืชเข้าสู่โครงการ โรงเรียนสามารถนำผลผลิตที่ได้จากโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชนภาคีเครือข่ายเข้าสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ผลผลิตที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนได้นำไปจำหน่ายให้แก่ชาวบ้าน ครู ผู้ปกครอง หรือผู้ที่สนใจ รายได้ที่ได้จากการจำหน่าย สามารถนำมาหมุนเวียนต่อยอดในการจัดการเรียนการสอน บูรณาในรายวิชา การงานอาชีพ วิชาสังคมศึกษา เช่น การมีน้ำใจ การมีจิตสาธารณะ วิชาวิทยาศาสตร์ เช่น การเจริญเติบโตของพืช และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดเป็นทักษะการดำรงชีวิตต่อไปได้ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ทางโรงเรียนได้หยุดพักกิจกรรมการเพาะเห็ดและการปลูกผักสวนครัวไว้ก่อน เนื่องจากพื้นที่ที่ทำโครงการเป็นพื้นที่ลุ่ม จึงมีน้ำขัง ไม่สามารถปลูกผักสวนครัวได้ ปัจจุบันโรงเรียนได้เตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูก หรือทำกิจกรรมต่อเนื่องในช่วงปลายฝนต้นหนาวในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ พวกเราชาวโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก พร้อมที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป